แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต 10 จังหวัดติดเชื้อโควิด-19 สูงสุด ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจศูนย์ข้อมูลโควิด-19 นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ 10 จังหวัดติดเชื้อโควิด-19 สูงสุดประจำวันนะคะ เริ่มกันที่กรุงเทพมหานครนะคะ ยอดติดเชื้อวันนี้ 1,000 กับอีก 1 รายนะคะ ยอดสะสมอยู่ที่ 30,535 ราย อันดับ 2 เพชรบุรีวันนี้ 124 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 845 ราย อันดับ 3 นนทบุรี วันนี้ยอดอยู่ที่ 99 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 4,986 ราย อันดับ 4 ปทุมธานีวันนี้ 89 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 2,675 ราย อันดับ 5 ชลบุรีวันนี้ 65 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 3,872 ราย อันดับ 6 สมุทรปราการนะคะ วันนี้ 61 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 4,543 ราย อันดับ 7 สมุทรสาคร วันนี้ยอดอยู่ที่ 57 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 2,044 ราย อันดับ 8 จันทบุรี วันนี้ 44 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 713 ราย อันดับ 9 นครปฐม วันนี้ 38 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 1,036 ราย และอันดับ 10 พระนครศรีอยุธยา วันนี้ 30 ราย ยอดสะสมอยู่ที่ 984 ราย อัปเดตล่าสุดนะคะ 10 อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศรายใหม่สูงสุด แหล่งข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม 2564 ณ เวลา 1 นาฬิกานะคะ